ไซยาไนด์ก็เป็นสารชนิดหนึ่งนะคะ จริงๆก็ใช้ในอุตสาหกรรมหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพวกโลหะหนัก หรือพวกเหมืองแร่พวกนี้นะคะ หรือว่าการอุตสาหกรรมการทำเครื่องเงินเครื่องทอง พวกนี้ก็ใช้สารไซยาไนด์ทั้งนั้นนะคะ เป็นส่วนประกอบในการทำนะคะ จริงๆไซยาไนด์เนี่ยมีหลายรูปแบบเนาะ ถ้านั่นก็อาจจะเคยเห็นคือเป็นแก๊ส ซึ่งอาจจะเคยเห็นในสงครามโลกครั้งที่สองของนาซีนะคะ อันนี้ก็เราเรียกว่าเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราถ้าภาษาทางราชการของเราก็บอกเป็นเกลือของไซยาไนด์ที่ตอนนี้อาจจะมีคนรู้จักดีมากก็คือเช่นโพแทสเซียมไซยาไนด์นะคะ แล้วก็โซเดียมไซยาไนด์แต่สอง สองอย่างเนี้ยถ้าในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของน้ำประสานทอง หรือน้ำยาล้างเครื่องเงินเครื่องทองที่มีคนซื้อมาทำมาใช้นะคะ คือเวลาไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายเนี่ยหลักๆก็จะมีตั้งแต่การสูดดมนะคะ การกินนะคะ การสูดดมเนี่ยส่วนก็เป็นแก๊สในกรณีที่ไฟไหม้นะคะ ที่เราเห็นเวลาไฟไหม้แล้วมีพวกโพลียูรีเทน มีพวกไม้พวกอะไรเนี้ยนะคะ หรือเป็นพวก พวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดไซยาไนด์ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลาไฟไหม้ก็อาจจะมีการปนเปื้อนของไซยาไนด์ในบรรยากาศได้ แต่ปริมาณมากน้อยขึ้นไหนขึ้นอยู่กับสารที่อยู่ในอยู่ที่ที่ถูกไหม้นะคะ หรือว่าเป็นไซยาไนด์แก๊สโดยตรงจากอุตสาหกรรมนะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยคนไข้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนไข้ในกลุ่มนี้ค่อนข้างน้อย อีกอย่างนึงคือปนเปื้อนจากการที่กินสารบางอย่างเข้าไปนะคะ เช่นในกลุ่มของโซเดียมหรือโพแทสเซียมไซยาไนด์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในน้ำสารทอง น้ำยาล้างเครื่องเงินเครื่องทอง อันนี้ก็เป็นวิธีการกิน ก็มีรายงานว่าถ้าเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ถ้ากินเกิน สองร้อย มิลลิกรัม ก็อาจจะถึงชีวิตได้นะคะ ฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นปริมาณที่ค่อนข้างน้อยมาก ถ้าบอกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยมากขนาดไหน ให้คิดถึงยาเม็ดอะม็อกซิซิลินที่เรากินขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมนี่ก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอะม็อกซิซิลินที่เรากินด้วยซ้ำไป ก็ทำให้เกิดเสียชีวิต ฉะนั้นจะเห็นว่าปริมาณที่คนไข้ได้รับเนี่ยเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เกิดคนไข้เสียชีวิตได้นะ กลไกการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยมันเป็นยาที่พิเศษมากนะ สารตัวนี้มันจะไปมันไม่ได้ทำให้เราขาดออกซิเจน ฉะนั้นคนไข้มาถึงปั๊บคนไข้จะไม่ตัวเขียว นะคะ คนไข้จะเห็นเหมือนสีผิวหนังค่อนข้างปกตินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไซยาไนด์จะไปยับยั้งขบวนการหนึ่งในร่างกายเราที่อยู่ในระดับของเซลล์ โดยจะทำให้ เราไม่สามารถสร้างพลังงานได้ ซึ่งมันเกิดการสร้างพลังงานในระดับของเซลล์ ซึ่งพออย่างนั้นปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยเราขาดพลังงาน อวัยวะที่ไวต่อการขาดพลังงานพวกนี้มาก ก็คืออะไร สมอง หัวใจและหลอดเลือด ฉะนั้นอาการของคนไข้พิษจากไซยาไนด์ถึงมาเริ่มที่อาการที่สมองก่อน โดยคนไข้จะเริ่มมีอาการ วิงเวียนนะคะ คลื่นไส้อาเจียน แล้วสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยชักหรือหมดสติไม่รู้สึกตัวไป นอกจากนี้แล้วผลที่อาจจะมีอันอื่นก็คือว่าคนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาจารย์อาการทาง ระบบประสาทที่เห็นที่กล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ การหายใจก็ในที่สุดก็จะ หายใจช้าแล้วก็หยุดหายใจไปในที่สุดนะคะ เราจะดูแลคนไข้ตั้งแต่ระดับเรื่องของการรักษาประคับประคองนะคะ ตั้งแต่การหายใจ เรื่องความดันชีพจรต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมี การให้ยาต้านพิษ นะคะ เราทุกโรงพยาบาลมียาต้านพิษอยู่สองตัวนะคะ คือโซเดียมไนไตรท์กับโซเดียมไทโอซัลเฟต โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลมหาลัยแบบเราก็มียานี้เก็บไว้ อย่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็มียานี้อยู่ที่แผนกฉุกเฉินในห้องยาฉุกเฉินของเรานะคะ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถเอามาใช้รักษาคนไข้ได้ ซึ่งยานี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการยาต้านพิษของสปสช มา เป็นสิบปีแล้วค่ะ ซึ่งยานี้ก็ผลิตจากสภากาชาดของเราเป็นคนผลิตให้เรา นะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ซื้อยาเหล่านี้จากยาต้านพิษของไซยาไนด์จากต่างประเทศนะคะ ผลิตในประเทศไทย คือปริมาณที่บอกว่า สองร้อย มิลลิกรัมนี่คือเป็นปริมาณที่ไม่ได้รักษา มี มีรายงานว่าได้รับพิษที่มากกว่านี้ แต่ถ้าได้รับการรักษาที่ทันท่วงที คนไข้เหล่านี้จะรอดชีวิต เพียงแต่ว่าเราต้องคิดถึง ถ้าเราหาสาเหตุอื่นที่อธิบายไปแล้วไม่ได้ จากคนไข้ที่หมดสติทันทีไม่รู้สึกตัว แล้วมาโรงพยาบาล เราหาสาเหตุอื่นไม่ได้ มีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น เราเจาะเลือดแล้ว พบว่ามันสามารถจะพอบอกได้ ถ้าเราได้ยาต้านพิษ คนไข้จะสามารถรอด มีโอกาสที่จะรอดชีวิตสูง อันแรกคืออย่าไม่อยากให้ตื่นตระหนกมากเกินไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กรณีที่มันเกิดในชีวิตจริงๆของเรามาก มันเป็นกรณีที่เป็นกรณีพิเศษจริงๆ แล้วก็กรณีนี้ก็ทำให้เข้าใจอยู่ประชาชนอาจจะตื่นกลัว อันแรกคือเราก็พยายามอย่า ป้องกันตัวเองก่อนเนาะ ก็คืออาจจะไม่ดื่มน้ำหรืออะไรที่มาจากคนอื่นที่เราไม่รู้จักที่ไม่ได้สนิทสนมที่เราไม่ได้เชื่อใจ ซึ่งอันนี้จริงๆปัจจุบันนี้เราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่นเราไปเที่ยวหรือไปอะไรเนี่ยก็อย่าดื่มน้ำหรืออาหารที่กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ แล้วก็คนที่เราไม่ไม่ไม่ได้ไว้วางใจ ก็อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเท่านั้นเอง แต่โดยปกติแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนี้นะคะแล้วกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษก็อยากให้เรารู้ว่าเออมันเกิดขึ้นกรณีนี้แล้วก็ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันนะคะว่าในอนาคตเราจะสามารถป้องกันการซื้อขายไซยาไนด์หรือควบคุมการใช้ไซยาไนด์ได้อย่างไรนะคะ